สวัสดีค่ะ เข้าสู่รายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึงเที่ยงเลยนะคะ ส่วนท่านผู้ชมท่านใดนะคะ วันนี้เปิดสายค่ะ ให้ท่านผู้ชมโทรเข้ามานะคะ สอบถามเรื่องของประเด็นกฎปัญหากฎหมายนะคะหรือว่าโทรมาปรึกษาอาจารย์ประเมศวร์อินทรชุมนุมอัยการเชี่ยวชาญพิเศษกันค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม สี่ ถึง หก นะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะนะคะ วันนี้ก่อนที่เรากำลังรอสายจากทางบ้านนะคะ
อ้าว ครับ
วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจในสังคมหลาย ๆ ประเด็นเลย แต่ว่าเรื่องที่คนกำลังพูดถึงนะคะ
เยอะ ก็คือ
อืมเรื่องของเด็กนะคะ เด็กเรียกว่ายังอายุกัน สิบสี่ สิบห้า สิบหกเข้าไปมีอะไรกัน
อืม
มีเพศสัมพันธ์กันในโรงหนัง และคือเรื่องนี้แหละมีการถกเถียงกันเรื่องของประเด็นสิทธิส่วนบุคคลนะคะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ครับ ครับ
เพราะว่ามีมือดีสิ เอาภาพเอาคลิปตรงนี้ที่มีการถ่ายในโรงหนังนี่แหละไปโพสต์ลงใน
อืม อืม
YouTube นะคะ
คือ
อืม
อ่ะประเด็นแรกกันนะ
ค่ะ
พูดถึงว่าละเมิดสิทธิส่วนบุคคลไหม
อืม
คือต้องเข้าใจว่าโรงหนังนี่เป็นเป็น
ค่ะ
public เป็นที่สาธารณะ
อืม
ไม่ใช่ private นะ privacy ไม่ใช่เมื่อเมื่อเมื่อเออ
ค่ะ ไม่ใช่โรงแรม ไม่ใช่หอพัก ไม่ใช่บ้านของตัวเอง
เมื่อเมื่อคุณไปแสดงกันตรงนั้นเนี่ยแสดงว่าคุณยอมให้คนอื่นดู
ค่ะ อืม แสดงว่าคุณส่วนหนึ่งคุณรู้แล้วล่ะว่ามันอาจจะมีคนอื่นเห็นก็ได้แบบนั้นใช่ไหม
ครับเหมือนเหมือนอย่างนี้ไงเหมือนเหมือนเวลากระทำอนาจารมันมีสองเรื่องนะ
อืม ค่ะ
กระทำอนาจารถ้าต่อหน้าธารกำนันเนี่ย
อืม
คือคนอื่นอาจเห็นได้เนี่ย
ค่ะ
ยอมความไม่ได้
อืมค่ะ
แต่ถ้าอนาจารกันในที่ลับ
อืม
โอเคเป็นอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
ถามว่าทำไมกฎหมายเขาเขียนอย่างนี้เขาก็แบ่งแยกความเป็น
ค่ะ
ส่วนบุคคลกับความเป็นสาธารณะถ้าคุณพร้อมที่จะแสดงในที่สาธารณะ
อืม ค่ะ อืม
มันจะบอกว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลคงไม่ใช่
อืม
เราจำได้ไหมที่พัทยาที่แหลมบริหายฝรั่ง
ค่ะ อืม อ๋อใช่ ที่มีฝรั่งนะคะกับ
เอากลางวันเลย
กับหญิงไทยนะ
เล่นกลางวันเลยนะ
อันนั้นคล้ายๆกันหรือเปล่ากรณีนี้
คล้ายๆกันแบบเดียวกันก็ที่สาธารณะ
เพราะว่าที่สาธารณะเหมือนกัน
นั่นหนักกว่านี้อีกกลางวันเลยไม่มืดด้วย
อืม ค่ะ อืม
นะครับแล้วแบบโอ้โห
ถ่ายกันเห็นเห็น
มันมันไม่ต่างกับหมาแมวข้างถนนเลยนะแต่ก็มีคนถ่ายแล้วคนไปดูเขาก็ตวาดเราแต่ว่าผมว่ามันห้ามไม่ได้นี่คือประเด็นกันนะประเด็นว่าตรงนี้เป็นสิทธิส่วนบุคคลไหมความเห็นผมว่าไม่เป็นเพราะคุณพร้อมจะเปิดเผย
นะคะ อืม ค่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 ะ คือถึงแม้ว่าโรงหนังเข้าไปแล้วจะมีการปิดประตู
ครับ ครับ
มีความมืด
อ่า
นะ ชวนให้เด็กอาจจะมีเพศสัมพันธ์กันแต่ว่ามันไม่ใช่ที่ที่ส่วนบุคคลแน่นอน
ฮะ อ่า อ่า ไม่ใช่ จริงๆเนี่ยแต่ว่าถ้าต่างกันนะโรงหนังมีสองแบบนะ
นะ อืม อืม
โรงหนังแบบที่หนึ่งแบบว่านั่งรวมๆกันอีกโรงหนังแบบปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ มีฮันนีมูนซีสแบบนั้นหรือเปล่า
มีห้อง ห้องเล็กๆส่วนตัวส่วนบุคคล
อืม ไว้ดูกันเป็นกลุ่ม เป็นคู่รักแบบนี้ค่ะ
อ่าเป็นคู่อันนั้นอันนั้นอาจจะเป็นเรื่องของของ
อื
privacy ละ
ม ค่ะ
นะครับไม่ใช่นั่งตรงนู้น
ค่ะ
อ่านี่นี่คือประเด็นก่อนนะ
ค่ะ
อ่ะประเด็นที่สอง มีการเอาไปถ่ายภาพ
อืม
นะครับนี่ถ่ายภาพเนี่ยมันก็แปลกใจเอ๊ะใครถ่าย
ค่ะ เห็นบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูคุมในโรงหนังอยู่แล้วนะคะแล้วก็อาจจะมีมีการสอดส่องเพราะจริงๆแล้วตอนนี้ทุกโรงหนังก็มีการใช้กล้องวงจรปิดอยู่แล้ว
อืม
เพื่อที่จะตรวจสอบว่ามีใครแอบถ่ายหนังในโรงหรือเปล่านะคะอืม
ครับ อ๋อ
ก็เลยเกิดเป็นกรณีนี้เกิดขึ้นนะคะ
แล้วทีนี้ อ่าเอาละมีการถ่าย
อืม
อาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจไม่รู้ไอ้ระบบตรวจสอบอีกเรื่องหนึ่งเสร็จแล้วภาพนี้มันก็หลุดออกมา
ค่ะ ค่ะ
เข้าไปใน YouTube อืม
อืม
แน่นอนนะภาพที่เป็นวัตถุลามกเราต้องถือว่าเป็นวัตถุลามกไม่ใช่ศิลปะวัตถุลามกเมื่อเผยแพร่ออกไปเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ผู้ใดจำหน่ายจ่ายแจก
อืม
ก็เหมือนกับสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งที่โดนอยู่ตอนเนี้ย
ค่ะอืม
นะเอาภาพอย่างเงี้ยถือว่าเป็นการจำหน่ายจ่ายแจกวัตถุลามกจำหน่ายจ่ายแจกไม่ใช่ขายนะครับ
อืม ค่ะ อืม
มันรวมหมดเลยเผยแพร่ออกไป
ค่ะ อืม
ทีนี้พอมันออกทาง YouTube เนี่ยมันจะเป็นความผิดเกี่ยวกับเรื่องพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ละ
ค่ะ อ๋อ มีการนำของลามกอนาจารไปเผยแพร่อืมค่ะ
นะครับอ่านำ ใส่ลงไปใช่อ่ามันก็โดนก่อนแล้วนะไอ้นี่โทษเจ็ดปีเห็นเห็นอยู่
อืม ค่ะ
ปัญหาคือว่าใครเป็นคนทำ
ใช่นะคะคนทุกคนตั้งข้อสังเกตว่า
เนี่ย
เอ๊ะ ในเมื่อมันมาจากโรงหนังเจ้าของต้องรับผิดชอบไหม
อืม
หรือว่าเจ้าของไม่ต้องรับผิดชอบ เป็นคนเผยแพร่เท่านั้น
มัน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 ต้องดูว่าหนึ่งใครเป็นใครเป็นคนถ่าย
อืม ค่ะ อืม
ถ้าเป็นกล้องของโรงภาพยนตร์
ค่ะ
แยกกันก่อนนะกล้องของโรงภาพยนตร์กับกล้องของอ่า
อืม คนที่ไปแอบถ่าย
คนที่แอบถ่าย
อืมคนละอย่างกัน
คือถ้าเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ที่ไปถ่ายเนี่ยอันนี้คนนี้แน่นอนคือเรามองก่อนว่าภาพที่นี้เวลาถ่ายมาแล้วภาพนี้เป็นของใคร
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ถ้าภาพที่ถ่ายมาภาพนี้เป็นของเจ้าของโรงหนังแน่นอนครับเจ้าของโรงหนังปฏิเสธไม่ได้นี่คือข้อสันนิษฐานเบื้องต้นไง
ค่ะ อืม เพราะคุณไปติดกล้องตรงนั้นนะตรงนั้นไว้
ใช่ ถือว่าเป็นเจ้าของ
แล้วไม่รู้ว่าใครเป็นคนอนุญาตให้เอาออกไป
นะ
หรือมีการลักลอบยังไงเจ้าของก็ต้องผิดเป็นคนแรกอืมนะคะ
อืม อืม รับผิดชอบไว้ก่อนใช่ ไม่งั้นเราบอกว่าถ้าไม่มีประจักษ์พยานแล้วไม่ได้ไม่ใช่
อืม
แต่ผมเข้าใจอย่างภาพที่เราเห็นนั้นมันน่าจะเป็นภาพของของของเจ้าของโรงหนัง
ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับเพราะมันดูดูซีทของการนั่งเนี่ยมันดูได้หลายมุม
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
อ่าตรงนี้ละโอเคเนี่ย
อืม
หนึ่งเจ้าของต้องรับผิดชอบก่อน
ค่ะ
สองคนที่เอาเผยแพร่ถ้ารู้ตัวว่าเป็นใครโดยชัดแจ้งเจ้าของก็หลุด
อืม ค่ะ อืม ต้องหาให้ได้ว่าตัวคนไหนเนี่ยที่ไปโพสต์ไป
ใช่ นั่นน่ะสิ ผมมีภาพอันเนี้ย
ค่ะ
แล้วใครเอาไปโพสต์อ่ะ
อืม นะคะ
ผมต้องออกมาบอกสิใครเอาไปคุณให้ใครไปบ้างผู้นั้นก็ต้องเป็นผู้ต้องสงสัยหมด
อืม ค่ะอืม
ใช่ไหม บอกปกติเดี๋ยวนี้การดำเนินคดีเราเราคงไม่ใช่ว่าต้องมีประจักษ์พยานจะจะไม่ใช่
ค่ะ อืม
เราต้องมีพยานแวดล้อมเราต้องคิดออกว่าใครเป็นใคร
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยเราสู้คดีกันต้องมีประจักษ์พยาน
ค่ะ
มันไม่ใช่อ่ะ
อืม
มันไม่ใช่นะครับอันนี้ก็
นะคะ เดี๋ยวนี้สภาพแวดล้อมได้หมด ใครที่มีส่วนรับผิดชอบตรงนี้ตรงนี้อืมค่ะ
ได้ คือ ในกฎหมายเนี่ย ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ยเขาบอกว่าอย่างเดียวเขาบอกว่าอืม
อืม
พยานหลักฐานอะไรก็ได้ที่จะพิสูจน์ว่าจำเลยมีผิดหรือบริสุทธิ์แต่ต้องได้มาโดยชอบ
ค่ะ อืม ค่ะอืม
มันหมายความว่าอะไรก็ได้ที่จะเป็นพยานหลักฐานได้นะตรงนี้เราก็เห็นแล้วว่าหนึ่งใครเป็นเจ้าของภาพ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เนี่ยอย่างชัดเจนเลยเนี่ยกล้องก็ติดทุกชั้นเลยทุกพื้นที่เลย
ค่ะ อ่าเป็นของเจ้าของโรงหนังแน่ๆนะคะอืม
เจ้าของหนังแน่ๆ อ่าทีนี้ไอ้คนคุมใครไอ้คนนี้ก็อาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้อง
อ่าใช่ อาจจะไปเผยแพร่ก็ได้
ถ้าเวลาจับปุ๊บเนี่ยเวลาดำเนินคดีมันก็ต้องดำเนินคดีทั้งเจ้าของทั้งผู้ควบคุมกล้องทั้งผู้เก็บรักษา
อืม ค่ะ อืมค่ะ อ อืม
มันต้องมีใครสักคนหนึ่งแหละในสามสี่คนนี้หรือไม่ก็ร่วมกัน
อืม นะคะอืม
ใช่ไหม ไม่งั้นต่อไปเนี่ยเรา control ไม่ได้นะ
นะคะ เรื่องนี้ก็คงต้องรอดูแหละว่าตกลงแล้วใครเป็นคนเผยแพร่จับได้หรือยังนะคะ
อ่า ครับ แต่ว่าอันนี้มันหนักไปหน่อยใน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 ทำแบบนี้หนักเกินไปถ้าสมัยก่อนก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีสมัยก่อนแต่ไม่ถึงขนาดนี้ไง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ เห็นเขาบอกว่าบางโรงหนังมันก็มีแต่ไม่มีการเอามาเผยแพร่ มันก็เลยไม่เป็นข่าวแบบนี้นะคะ
ครับ
เพราะไม่เป็นการเผยแพร่เรื่องของการลามกอนาจารนะคะอืม
มัน อืม มันกลายเป็นยุคเสื่อมทรามไปหมดเลยนะ
อืม ค่ะ สังคมสมัยนี้นะคะ ค่ะ เราค้างเรื่องนี้ไว้ก่อนนะคะมีสายจากทางบ้านมาแล้วนะคะคุณสดชื่นค่ะ
อ่ะ ครับ เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ คุณสดชื่น
สวัสดีท่านคะคือดิฉันอยากจะจะทราบเรื่องไอการเขียนพินัยกรรมด้วยลายมือตัวเองอะนะคะ
ค่ะ
ครับ
คือมันไม่ต้องมีพยานได้ไหมคะเพราะในปปพมาตราหนึ่งหกห้าเจ็ดบอกว่าถ้าเราเขียนด้วยลายมือของเราเองเนี่ยไม่ต้องมีพยานก็ได้
ค่ะ
ได้อะพินัยกรรมเขียนด้วยตัวเองใช่ไหม
อืม ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ฉบับเขียนเองเขียนได้เลยครับแต่มันเป็นปัญหาให้กับลูกหลานรู้ไหมล่ะ
ค่ะ ทำไมคะ ทำไมถึงเป็นปัญหาให้ลูกหลาน
เวลาเวลาเราเป็นอะไรไปแล้วเนี่ยมันเกิดเถียงกันไม่หยุดไง
ค่ะ อืม ว่าอันนี้แปลยังไง
ว่าอันนี้เขียนยังไงของจริงหรือของปลอม
อืม ค่ะ
เหตุผลของการมีพยานเพื่อการยืนยันนะครับ
อืม นะคะ
อ๋อเหรอคะแต่สมมติสมมติว่าถ้าเราทำไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ทำไปแล้วก็ได้ครับไม่เป็นไรคือคือ
แต่เราก็ให้ให้ ให้ลูกให้หลานเราเนี่ยนะคะเขาดูเลยนะคะว่าเขา
อ๋อค่ะ
โตคนนี้ได้ขนาดนี้คนนี้ได้ขนาดนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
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 ค่ะ
มัน
ได้ใช่
ได้ไหม
ใช้ได้
ไหมคะ
ได้ใช่ไหมคะ
มันใช้ได้ครับถือว่าพินัยกรรมเนี่ยมันใช้ได้แต่เพียงแต่
อืม ค่ะ
ค่ะ
ว่าถ้าลูกหลานไม่สามัคคีกันเนี่ยนะ
อืม
จะเป็นปัญหายาว
ค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะรู้ใช่ไหมคะว่าคุณแม่แบ่งให้แบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วก็ตาม
ทำ ครับ อ่า อ่าอ่าอ่าอาจจะ
ค่ะ
นะคะอืม
มีปัญหาได้
โถมันมันคงคงไม่มีปัญหาอะไรหรอกค่ะมันไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรมากมาย
ทีนี้
<laughs> ค่ะ
<laughs> แม่เขียนพินัยกรรมก็ต้องมีพอสมควรแล้วครับไม่จนหรอกมีพินัยกรรมเนี่ย
อืม <laughs> นะคะ
คือว่าทองหยองอะไรนี่เราก็เราเรารู้ว่าเราเจ็บป่วยแล้วก็จะรีบแบ่งแบ่งให้เขาไปซะเลยเขาจะ
อืม
อ่า
ได้ไม่ต้องทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับถ้าแบ่งตอนเป็นไม่เป็นไรครับแบ่งตอนตายก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม นะ
ค่ะ
แต่ผม
คะ
ค่ะ
แนะนำนะแนะนำนะพินัยกรรมที่
ค่ะ
ค่ะ
ดีที่สุดเนี่ยไปทำที่อำเภอหรือไปทำที่เขตนะครับเขาเรียกพินัยกรรมฝ่ายเมือง
อืมค่ะ อืม
อันนั้นชัวร์ป้าบเลยไม่มี
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ใครเถียงได้เลย
อืม
ค่ะค่ะ
นะครับ
ค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะค่ะขอบพระคุณท่าน
ค่
ครับสวัสดี
มากนะคะขอ
ะ
ครับ
บคุณมาก
สวัสดี
ไม่ใช่เขียน
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้พินัยกรรมเนี่ยเราก็เขียนได้
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
เขียนเองทำเองฉบับทำเองทั้งฉบับก็ได้
อืม คือเขียนได้
แต่มันมีข้อแม้สองเรื่องเท่านั้นน่ะไม่ใช่เรื่องเรื่องเดียวข้อแม้คือว่าผู้ที่มีสิทธิ์รับมรดกตามพินัยกรรมต้องไม่เป็นพยานและต้องไม่ใช่ผู้เขียน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ก็คือถ้าคุณแม่จะเขียนให้คุณลูก
ก็เขียนไปเลยแม่อย่าให้ลูกเซ็นเป็นพยาน
ก็อยากก็อยากให้คุณลูกมาเป็นพยานนะคะ
จะเขียนเปิดเผยต่อหน้าเขาก็ได้
อืม
แต่ผมบอกไงบางทีพินัยกรรมเนี่ยมันก็มีปัญหาแต่ว่าถ้าเราทำให้มันดีไปทำพินัยกรรมฝ่ายเมืองเนี่ยคือปลัดอำเภอหรือเขตก็ทำ
ค่ะ อืม จะชัดเจนเลย
ชัดเจนมันไม่ค่อยเถียงกัน
นะคะว่าแบ่งอะไรให้ใครยังไงแล้วถ้าเราเขียนเองเอาพยานคนอื่นมายืนยันแบบนี้ได้ไหมคะ
ครับ ได้ ก็ได้มีคนอื่นรับรองได้แต่คนรับรองก็ต้องมีสติสัมปชัญญะร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงจะตอบได้
อ๋อได้เหมือนกันอืม อืม นะคะ
เหตุผลที่ของการมีพยานน่ะคือมองมองต้องมองช็อตยาวไม่ใช่มองช็อตสั้นนะครับ
อืม ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ มาอีกสายหนึ่งแล้วค่ะคุณสมศักดิ์ค่ะ
เชิญเลยครับ
เรื่องของที่ดินนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณศักดิ์ครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับผมผมสมศักดิ์นะครับ
ครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
เออรบกวนสอบถามอย่างนี้นะครับคือ
ครับ
ค่ะ
เมื่อสิบกว่าปีก่อนนะก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้ผมพิการอยู่สิบกว่าปีแล้วฮะ
อ่า
อืมค่ะ
แต่นี้เมื่อสิบกว่าปีก่อนนะผมก็แฟนก็ได้ซื้อที่เขาไว้ที่ลพบุรี
อืม
ค่ะ
นะครับ แล้วผมก็แฟนเนี่ยจดทะเบียนกันตามตามกฎหมายนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่มามาเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ได้ ไม่เท่าไรผมก็พิการมาเนี่ยฮะแต่มาตอนหลังๆเนี่ยก็สามสี่ปีที่แล้วเลยฮะ
ค่ะ
ครับ
คือแฟนกับผมไม่ใช่แยกกันนะฮะแต่แต่แยกกันตั้งกันอยู่เฉยๆตอน
ครับ
อืม
นี้ตอนนี้แฟนผมอะฮะเขา เขาจะขายที่ที่ที่ว่าซื้อกันนะฮะคืออย่างนี้นะฮะ
อืม
อืมค่ะ
อาจารย์ผมซื้อที่เนี่ย ผมไม่ได้ใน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 เขาเรียกอะไรโฉนดนะฮะ
ค่ะ
โฉนดอ่ะโฉนด
อ่า ค่ะ
อ่าโฉนดผม ไม่ได้ลงชื่อจันทร์โฉนดด้วยครับมีแต่ชื่อแฟนคนเดียวฮะ
ครับ
แต่มาตอนมาตอนนี้แฟนเขาจะขาย
อืม ค่ะ
แล้วกระทั่งผมก็ยังไปไหนมาไหนได้คือรถเข็นไปนะฮะ
อืม ครับ
อืม
แต่แต่แฟนเขาให้ ผมเซ็นใบมอบอำนาจไป
ค่ะ
แล้วแล้วแล้วเขาจะให้ ตามที่ผมต้องการ
อืม
อืมค่ะ
ให้เงินนะฮะ
อ่า
ค่ะ
แต่ผมถ้าผมโอนไปแล้วเนี่ยเอ้ยแต่ผมมอบอำนาจไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
แล้วแล้วผมไม่มีหลักฐานแล้วเขาจะให้ไม่ให้เกิดเขาไม่ให้ขึ้นมาละครับแล้วแล้ว
อืมจะทำยัง
อ๋อ
ผมอยากจะเซ็นใบมอบอำนาจเลยว่า
ไง
ยังจดทะเบียนอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
นะจดทะเบียนอยู่ครับ
ยังจดทะเบียนอยู่คือมันมันต้องเชื่อใจกันนะนะ
ครับ
ค่ะ
ขนาดนะฮะ
มันต้องเชื่อใจกันก็ก็ทำไมไม่เอาให้เขามาให้ก่อนแล้วเราค่อยจดค่อยมอบหน้าให้ไปล่ะ
ค่ะ
เขา ก็ ไม่มีไงฮะก็
ค่ะ
ขายได้ทีนี้ผมอยากทราบว่าแต่มอบอำนาจเนี่ย
อืม ค่ะ
ผมจะ เซ็นไปได้ไหมว่าให้เงินตอนนั้นตอนนี้เอาเข้าเอาบัญชีนี้ก่อนเงี้ยถึงจะ
อืมค่ะ
ไม่ใบมอบอำนาจเซ็นได้ยังตอนนี้คุณสมศักดิ์เซ็นใบมอบอำนาจยัง
ถึงจะให้ ยังยังอาจารย์เนี่ย
อ๋อยังไม่ได้เซ็นค่ะ
อ่ะยังยังก็ไม่ต้องเซ็นไปบอกแฟนอย่างนี้เอา
อืม
ฮะ
คนซื้อมาพบแล้วเอาตังค์มาครึ่งหนึ่งแล้วก็เซ็นไปเลยจบ
ค่ะ ก็ให้มาคุยกับคุณ อ่ากับคุณสม
เออ มันถึงจะเคลียร์
อ่าค่ะ กับคุณสมศักดิ์เลยนะคะ
ใช่ไหมเราเซ็นใบมอบอำนาจไปผมก็อะไรว่าเซ็นใบยินยอมไปยินยอมให้ขายเพราะว่าที่ดินแปลงนี้ได้มาระหว่างสมรสนะครับเพราะฉะนั้นต้องเซ็นหนังสือยินยอม
อืม ค่ะ อืม อืม
ยินยอมให้ขาย
ค่ะ
ไม่ใช่หนังสือมอบอำนาจหรอกคือหนังสือยินยอมแต่ทีนี้ถ้าผมถ้าถ้าผมเป็นเป็นคุณสมศักดิ์นะผมบอกให้ผู้ซื้อเนี่ยมาเลยผู้ซื้อมาแฟนคุณมาเลยแล้วทั้งแฟนและทั้งคุณเนี่ยมอบไปเลยมอบให้ผู้ซื้อและผู้ซื้อจ่ายตังค์ตรงนี้เลยแล้วไปจัดการโอนเอา
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม